สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางศูนย์นวัตกรรมการเกษตรของเราเนี่ย จะไป บอกเล่ากับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำสวนปาล์มนะครับว่าการที่เราจะใส่ปุ๋ย ให้ได้ประโยชน์สูงสุดณตอนนี้นะครับว่าเราก็ต้องไปคุยกับเขาว่าการจัดการในส่วนของการใส่ปุ๋ย ธาตุอาหารแต่ละตัวเนี่ยการหว่านปุ๋ย ทำอย่างไรถึงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับวันนี้เราจะไปที่ตำบลย่านซื่ออำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับซึ่งเป็นแปลงที่เกษตรกรเนี่ย มีการขุดร่องคูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการใส่ปุ๋ยเราจะทำกันอย่างไรนะครับ
เราลุยกันไปเลยครับที่อำเภอกันตัง
ตอนนี้เรามาถึง สะพานย่านซื่อ ข้างหน้านี้เป็น วัดย่านซื่อ อำเภอกันตัง ข้างๆนี้เป็น สวนจาก ป่าจากเขาเรียกป่าจาก พื้นที่ตรงนี้มันเป็น พื้นที่ชุ่มน้ำ แล้วก็จะมี น้ำเค็มท่วมถึง ในช่วงหน้าแล้ง น้ำจืดทางเหนือจะมีน้อยทำให้ความเค็มของน้ำเนี่ย ขึ้นมาก เห็นว่าเกษตรกรในโซนนี้ก็จะ ยกร่องเนี่ย ขุดยกร่อง ตอนนี้เพิ่งทำถนนใหม่ ทางเข้าสวน สังเกตได้นะครับตอนนี้จะเป็นร่องสวน ที่น้ำเค็มขึ้นถึงแต่ช่วงนี้เป็นช่วงน้ำตายคือน้ำทะเลไม่หนุนขึ้นมา นี่ก็ทำถนนใหม่ ทางเข้าสวนช่วงหน้าแล้งก็ปรับปรุงถนน นะครับเราก็จะไปใส่แปลงข้างในนะครับ วันนี้มาส่งให้ ลูกค้าร่วมโครงการ การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ นะครับเราก็ต้องเข้ามาพื้นที่ว่าการใส่ปุ๋ย ยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะว่า นอกจากดูบนฟ้าแล้วเราเรา เราต้องดู ดูข้างล่างด้วยคือน้ำเนี่ยช่วงน้ำ ช่วงน้ำใหญ่เนี่ยจะใส่ไม่ได้นะครับ
เร็วแรงไม่เกรงใจใคร
กลับเข้ามา ตอนนี้เราลงปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของสวนตอนนี้ไปธุระอยู่ที่หาดยาวนะครับ ก็เลย ให้ทีมงานนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ให้ดูก่อนว่า หว่านยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะว่าปาล์มแปลงนี้เนี่ย เมื่อก่อนก็ผมให้ปรับไปสูตรหนึ่งแล้วนะครับ ให้โครงสร้างดินมันมันซุยขึ้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะเอาตัว บำรุงต้นก่อนนะครับตัวบำรุงต้นก่อน หว่านต้นละ ต้นที่สมบูรณ์ก็ให้สองกิโล ต้นที่คอรีบอยู่เนี่ยคอปิดอยู่เนี่ยก็ใช้สองกิโลครึ่ง นะครับ แปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่ เป็นแปลงที่น้ำเค็มขึ้นถึงนะครับท่วมถึงด้านขวานี่เป็นเป็นสวนจากนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นสวนปาล์ม น้ำเค็มท่วมถึงนะครับ ในการหว่านนะครับเราก็ เนี่ยใช้ปริมาณหนึ่งหนึ่งถ้วยนี้นะครับก็เป็นอินทรีย์เคมีนะครับอินทรีย์เคมีตัวนี้เป็นเม็ดเคลือบนะครับเป็นเม็ดเคลือบคือเคลือบไนโตรเจนไว้ ถ้าเกิดว่าไม่มีฝนนะครับ เจอแดดเนี่ย สภาพเม็ดก็ยังอยู่แบบนี้นะครับ ไม่สูญเสียแต่ตรงนี้มันมีความชื้นอยู่นะครับวันนี้ก็เลยเจ้าของสวนบอกว่าอ่ะขอหว่านได้เลยนะครับ เนี่ยการหว่านปุ๋ยต้องหว่านให้กระจายลักษณะนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยพอรีบเนี่ยให้สักสองโลครึ่ง สองถ้วยครึ่งนะครับ อันนี้ก็ ลักษณะการหว่านนะครับ หว่านให้กระจาย ต้นละสองถ้วยสองถ้วยแต่ต้นไหนที่ คอรีบอยู่ ก็จะ ให้สองโลครึ่งสองถ้วยครึ่งนะครับ เดี๋ยวเจ้าของมาก็จะได้บอกว่าวันนี้เราหว่านให้ไปแล้วหนึ่งกระสอบ รอบนี้ใช้เก้ากระสอบนะครับ เนี่ยตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไป หว่านตัวบำรุงบำรุงทลายเพราะว่ามันมีน้อยนะครับ ซึ่งลักษณะดินแบบนี้นะครับดินเหนียวเนี่ย เนี่ยเวลาหน้าแล้งมันก็จะแตกระแหงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราหว่านปุ๋ยลงไปนะครับ มันจะลงในร่องนี้ได้เลยนะครับ เป็นการเซฟปุ๋ยได้ เนี่ย เดี๋ยวอีกประมาณ สิบห้าวัน เราก็จะเอาตัวบำรุงทลาย มาหว่านอีกรอบหนึ่ง นะครับเนี่ยดินยังมีความชื้นอยู่ นะครับดินยังมีความชื้นอยู่ ช่วงเช้าน้ำค้างก็ลง นะครับ ต้นนี้เนี่ยดูนะครับ เนี่ยลักษณะโครงสร้างของของดินแถวนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่า นะครับแต่มีความชื้นอยู่นะครับ อันนี้ อันนี้น้ำเค็มนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ได้เค็มจัดนะครับมันจะเป็นกร่อย นะครับถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย ก็จะไม่เค็ม ลักษณะเม็ดปุ๋ยนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับเป็น เป็นเม็ดเคลือบนะครับ เป็นเม็ดเคลือบ ฉะนั้นในส่วนของ อ่าถ้าไม่ไม่ไม่เจอ ไม่เจอความชื้นนะครับตัวนี้จะไม่ปลดปล่อยนะครับไม่เจอน้ำก็ไม่ปลดปล่อย แต่เมื่อมีน้ำเมื่อไหร่ เม็ดปุ๋ยเหล่านี้ก็จะจับประจุกับดินทันทีนะครับ หว่านให้กระจายแบบนี้นะครับ เมื่อวานผมก็คุยกับเจ้าของแล้วนะครับว่า ให้ทำกองทางบริเวณบริเวณโคนต้นนะครับเพราะว่า บริเวณโคนต้นเนี่ย อินทรีย์วัตถุมันจะมีน้อยนะครับ แต่ตอนนี้กองทางเนี่ยเราเก็บไว้ระหว่างกลาง นะครับ ทลายที่เกิดขึ้น อันนี้ดินมันเป็นด่างนะครับดินเป็นด่าง เพราะว่าน้ำเค็มขึ้นถึงน้ำเค็มท่วมถึงนะครับ ด่างเนี่ยแคลเซียมกับแมกนีเซียมจะจะ ปลดปล่อยได้ดีนะครับ แต่ในส่วนของจุลธาตุตัวอื่นนะครับ ก็พวกเหล็กพวกทองแดงสังกะสีต่างๆเนี่ย ก็จะออกมาน้อยนะครับปลดปล่อยออกมาน้อยมาก เพราะว่าดินเป็นด่างปกติจุลธาตุเนี่ย จะปลดปล่อยได้ดี ช่วงค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ รอบก่อนเนี่ย ผมให้ใส่ตัวแร่ซิลิก้าลงไปแล้วนะครับ แร่ซิลิก้าแล้วก็ตัวธาตุแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะครับซึ่งอยู่ในกระสอบเดียวกัน แร่ซิลิก้าเนี่ยเนี่ยยังมีคราบให้เห็นอยู่นะครับ ยังมีคราบให้เห็นอยู่ ก็หว่านบริเวณ ทรงพุ่มนะครับ เพื่อในการปรับดินนะครับปรับค่าดิน ทำให้แร่ซิลิก้านี้มีประโยชน์ในการทางประจุนะครับ ทางประจุทำให้ ธาตุอาหารเนี่ยพืชเอาไปกินเอาไปใช้ได้สะดวกขึ้นนะครับ ตอนนี้ภารกิจของการส่งปุ๋ยให้กับ ลูกค้าที่ร่วมโครงการจะทำค่าวิเคราะห์ เสร็จแล้วนะครับก็เดินทางกลับ สวน นะครับ อันนี้เป็นสะพาน อีกสะพานหนึ่งของย่านซื่อนะครับสะพานมหิศรภักดี แล้วก็กลับคืนต้องข้ามรันเวย์สนามหนึ่ง ตอนถึงนี้จะเหนื่อยเลย หวานให้เดียวครับ